กับ Oad_yasothon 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 Oad_yasothon
สวัสดีครับ แฟนรายการลูกชาวนา Channel ที่เคารพรักทุกท่านครับ เช่นเคยครับ วันนี้พบกับผม Oad_yasothon รับรองว่าต้องมีสาระดีๆ มาคุยให้ฟังนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยในเรื่องของยาหรือว่าสารกำจัดเครือเถานะครับซึ่งเครือเถาวัลย์เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เราเจอกันนะครับในไร่ข้าวโพดเนี่ยเราไม่รู้จะใช้ตัวไหนนะครับในการกำจัดดี วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่จะสามารถใช้ในการกำจัดเครือเถาเนี่ยครับเครือเถาที่ท่านเจอกันอยู่เยอะๆอย่างนี้แหละครับเนี่ยในไร่ข้าวโพดของเรานะครับเนี่ยไม่รู้มันเกี่ยวพันต้นข้าวโพดขึ้นมา ถ้าเราหักเองก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แต่บางที่เนี่ยเขาใช้รถเกี่ยว รถเนี่ยไม่อยากเกี่ยวให้นะครับ เพราะว่ามันไปพันปากมันนะครับ ก็การเก็บเกี่ยวก็ค่อนข้างยาก ก็เป็นปัญหาสำหรับเจ้าของรถเกี่ยวเลยแหละนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ที่สามารถจะฉีดพ่นทับข้าวโพดได้ โดยมาตรฐานเนี่ยข้าวโพดก็ประมาณสัก 20 วันนะครับ เราสามารถฉีดพ่นทับได้ แต่ทีนี้ถ้าข้าวโพดอายุถามว่ายัง 10 กว่าวันเนี่ยพวกผมเคยลองนะ 12 13 วันเนี่ยก็โอเค ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ การตายก็ถือว่าดีข้าวโพดก็ไม่สะเทือน แต่เอาเป็นว่าเราแนะนำที่ 20 วันขึ้นแล้วกันนะครับ นั่นคือผลิตภัณฑ์ตัวเด็ด <laughs> ใช้คำพูดเหมือนตื่นเต้นหน่อยนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เราจะแนะนำวันนี้ก็คือสารฟลูรอกซิเพอร์นะครับนี่สารฟลูรอกซิเพอร์สองตัวนี้นะครับ มีทั้งขวดเล็กนะครับ ขวดเล็กก็ 250 ซีซี ขวดใหญ่ก็อยู่ที่ 500 ซีซีนะครับ ขวดเล็กนี่เขาขายกันในตลาดกันอยู่ก็ประมาณ 250 บาท ส่วนขวดใหญ่นี่ก็ 450 บาท ชื่อสารนะครับคือสารฟลูรอกซิเพอร์ ถามว่า 1 ขวดเล็กใช้ได้ขนาดไหนนะครับ 1 ขวดเล็กก็ใช้ได้อยู่ 1 ถัง 200 ลิตร 1 ขวดใหญ่ก็ใช้ได้อยู่ 2 ถัง 200 ลิตร นะครับ หรือว่า 1 ขวดเล็กก็ใช้ได้พื้นที่ประมาณ 3-4 ไร่ 1 ขวดใหญ่ก็ 6-8 ไร่นั่นคือปริมาณการใช้ดังนั้นเรามารู้จักกันหน่อยว่าสารฟลูรอกซิเพอร์เนี่ยมันคืออะไร สารฟลูรอกซิเพอร์นะครับคือยากำจัดหญ้าเครือหญ้ายางหญ้าตายยากกลุ่มหญ้าใบกว้างพืชตระกูลกกนะครับ บางชนิดนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ในการกำจัดได้หมดเลยนะครับ สามารถฉีดพ่นทับมานะครับเนี่ยในไร่ข้าวโพดของเราได้นะครับ นี่คือสารฟลูรอกซิเพอร์ซึ่งเป็นสารตัวอื่นเนี่ยฉีดไม่ได้นะครับ อย่างสาร 2,4-D นี่ก็ต้องรอข้าวโพดโตๆแล้วก็ฉีดไล่ร่องนี่ก็มีลูกค้าใช้อยู่บ้าง แต่ถ้าเล็กๆนี่ใช้ไม่ได้เลย อีกสารตัวหนึ่งที่อย่าไปหลงสับกันนะครับ เห็นบอกว่าแนะนำฟลูรอกซิเพอร์ ไปเอาสารอีกตัวหนึ่งชื่อสารไตรโคเพอร์มานี่ก็ฉีดไม่ได้เหมือนกันนะครับ ถ้างั้นหากว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ เจอปัญหาเรื่องเครือเถานี่นะครับ เครือเถาวัลย์ไม่ว่าจะเป็นเครือตดหมาเครือใบมันเครืออะไรต่างๆนะครับ ที่เขาเรียกว่าที่พันต้นข้าวโพดอยู่เนี่ยนะครับ เราก็ไปเอาสารฟลูรอกซิเพอร์เนี่ยนะครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วๆไป หรือว่าฟูรี่นี่แหละนะครับ นี่ฟูรี่ถ้าชื่อทางการค้าของเขาเลยตัวดังสุดในปัตตภีเลยตอนนี้ก็คือฟูรี่ฟูรี่นะครับของบริษัทฟินิกซ์นี่แหละนะครับ เราก็ไปเอามาใช้ได้เลยนะครับ ฝากนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหาเรื่องหญ้าเครือเถาในไร่ข้าวโพด ให้ท่านไปเลือกซื้อเลือกหามานะครับ ฟูรี่สารฟลูรอกซิเพอร์ของบริษัทฟินิกซ์นะครับ นะครับ หากว่าท่านใดฟังแล้วโอ้น้องโอ๊ตพูดเร็วจังเลยคลิปนี้ แล้วมีข้อสงสัยก็โทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ ทางผมโอ๊ตยโสธรและก็ทีมงานนะครับ พร้อมให้คำอธิบาย พร้อมให้คำปรึกษากับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านเลยนะครับ ฝากครับผลิตภัณฑ์ดีๆฟูรี่ฟูรี่นะครับ สารกำจัดเครือเถาในไร่ข้าวโพดครับ